มีนาว สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับ
เจอกับโมกับนิวอีกแล้วนะคะกับช่องมีนาวนะคะ
เจอกับโมกับนิวอีกแล้วนะครับ มีนาว
วันนี้นะคะ พาทุกคนนะคะมาจัดเต็มเลยนะคะ อาหารทะเลนะคะ วันนี้จัดให้เลย
ยกมหาสมุทรมากับร้าน
ร้านนี้ก็คือชื่อร้านย่างแม่งเลยนะคะ หรือว่ากินแม่งเลยนะคะ วันนี้จัดมาสามอย่างนะคะ ก็จะมีกุ้งนะคะ กุ้งแม่น้ำเผานะคะ แล้วก็จะมีปูม้าด้วย แล้วก็ปลาหมึกแดดเดียว อันนี้ต้องลองเลยนะคะ โมก็เลยทำกับแก้มมา ขาดไม่ได้เลยส้มตำนะทุกคน มา
ตำซั่ว
เออ จัดชิ้นใหญ่ๆ อะไรจะป้อนเขาหรอ
ใช่ค่ะ นี่ต้องคลุกนี่ด้วย อืม
อ้าว แล้วไหนบอกจะป้อนไง จิ้ม อืม อืม อร่อย ฟินมาก กินแม่งเลย อ่ะ แก้มด้วยตำขนมจีน อืม
แล้วห่างหายไปนานเลยนะ
คลุกๆหน่อย
ใช่ไหมคะ
ห่างหายไปนานเพราะว่าโมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะทุกคน ก็คิดถึงอาหารทะเลด้วยก็เลยจัดให้เลยนะ จริงๆร้านนี้โมเคยกินไปรอบนึงแล้วก็รู้สึกติดใจนะ จัดเลยเพราะว่ามันเป็นร้านที่อาหารทะเลสดอะ สดตรงปกไม่ผิดหวังนะทุกคน อืม ฟิน อืม หมึกไข่แดดเดียวเขาบอกต้องลองนะ อืม
หมึกไข่ย่างเหรอเธอ
หมึกไข่แดดเดียว
อืม
ไข่ อืม กับส้มตำ อร่อยไหม
อืม
เป็นร้านอาหารทะเลในกรุงเทพที่ สด มาบอกพิกัดทุกคนนะ เพราะว่า โมก็เป็นหนึ่งคนที่ควานหาของสดอะเวลากิน <laughs> ก็จะเจอร้านดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็เลยมาบอกพิกัดไปเลยว่าเออร้านนี้ก็ก็ดีอะอืมจะได้ไม่ต้องไปหาสุ่มหา อืม
ร้าน
ส้มตำก็อร่อย
ร้านเนี้ยครั้งที่แล้วสั่งมาแป๊บเดียวต้องสั่งใหม่เลยนะ
อร่อยเหรอฮะ
เปล่าทำหก
เอา อืม จริงๆร้านอาหารแต่ละร้านอะ ถ้าได้ออกคลิปมีนาวอะต้องแบบ ครั้งแรกเหมือนลองก่อนอะถ้าอร่อยก็คือได้ออกคลิป อืม อร่อย
วันนี้เขาจะแกะกุ้งให้น้อง
ทำไมอะ
ก็เขาไม่เจอน้องนานเขาก็คิดถึงน้องนะ
ไม่เชื่อหรอก
ทำไมเหรอ
ตัวนี้เด็ด ขอขนมจีนด้วยอืมขนมจีนอร่อยด้วย อืม อร่อย
แล้วน้องกลับไปขอนแก่นนี่ก็คือกินแต่อาหารอีสานเหรอ
อืม
แล้วมานี่ยังจะตามกินอีกเหรอ
อืม ขาดไม่ได้จริงๆกลับบ้านไปไม่ค่อยได้กินส้มตำเลยนะ
กินอะไร
ก็กินแบบพวกแบบอาหารอีสานแบบอย่างอื่นอะ ส้มตำนี่ไม่ค่อยได้กินเลยเพราะว่าเรากินบ่อยแล้ว อืม ส้มตำกินที่ตอนไหนก็ได้ไง แต่ว่าอาหารที่มันต้องแบบใช้วัตถุดิบจากอีสานจริงอะไม่มีอะแถวเนี้ย ดูปูปูตัวใหญ่มาก
แกะยังไงปู
นั่นน่ะดิจริงๆเขาก็ไม่ค่อยเซียนแกะเท่าไหร่อะแต่เห็นในคลิปเขาแกะดี
เขาต้องแกะไอ้ตรงนี้ออกอ๋อ กระดองเลยเหรอ
ๆนี่ ถ้าใครแกะ แกะปูเป็นนี่ถือว่าโชคดีสำหรับคนรอบข้างมากเลย แต่อันเนี้ยก็แกะแบบไปตามมีตามเกิดนะโอ้ตัวใหญ่มากเลยทุกคน จริงๆที่ร้านเขาก็มีแบบเซตนั่นเซตนี่ราคานั้นราคานี้นะทุกคน ก็คือราคาจับต้องได้ก็คือไม่แพงมากแล้วแถมสดด้วย อืม มีหลายอย่างเดี๋ยวให้นิวปักเพจวะร้านไว้ให้นะ อึ๊บ นี่เลย ก็คือเละเทะหมดแล้วอะ
เอากินอาหารทะเลก็ต้องอย่างนี้แหละ
กันเชียง กันเชียงปูนี่ อร่อยมาก เนื้อหวานมาก
ไม่ได้กินตามฝีมือน้องเลย
ไม่อยู่ประมาณ สองวันนะ เกือบลืมที่นี่แล้วอะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลย
ใช่ คือธรรมชาติก็ดี
อืม นี่ไงแกะให้ไม่กินน่ะ
อืม เธออยากไปอยู่มั้งไหม อยู่ต่างจังหวัดอะ
อยู่ได้ อยู่ได้ถ้ามีแอร์มีเน็ต
แต่ไม่มีแอร์เลยเด็ก
ก็ติดถ้ามีแอร์มีเน็ตมีเครื่องทำน้ำอุ่น แค่นั้นอะ ซึ่งเนี้ยอร่อยกว่าปกตินะ
ทำไมฮะ
ว่าเขาแกะให้
เออ เดี๋ยวไหนดูซิ
ชิ้นเบ้อเริ่มเลย
ว่าจะอร่อยไหม อืม
ดีไหม
อร่อยมาก คุกคุกคุกหน่อย อืม อร่อยทุกคน เดี๋ยวเขาแกะปูให้นะ
ค่ะ
ไม่ต้องแกะเลย อืม
อ่ะ ตรงนี้เลยเหรอ
จ้ะ ปูสดมากหวานมาก เลิศ
อืม
อร่อยเนาะ ปูม้า เมามันมากอะ หมึกไข่ อืม
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้
ผัดหลาย เกลี้ยงบอกเลยย่างแม่งกินแม่งเกลี้ยงแม่งแม่งนี่คือถือว่าเป็นคำหยาบไหมคำหยาบอ่ะ
อืม
ช่างแม่ง
ที่เธอทำเป็นเสแสร้งแกล้งทำเป็นรักฉัน
ก็รู้ว่าแม่ง
อาหารทะเลต้องย่างแม่งอร่อยจริงๆ
เพลงเขาเสียหมดนะอร่อยจริงทุกคนอย่าลืมไปตำกันนะเออจะหาว่าไม่บอกฟินเลยวันนี้เอาอีกไหมคะ
ค่ะ
เนื้อหล่นค่ะปูม้าแบบ the best มากอะ
น้องไม่ได้กินปูนานใช่ไหม
อืม
เหมือนเขา
นานมากเลยอะฟินจริงฟินจริงๆหมดละตอนแรกก็คือกินไปนิดนึงแล้วนะแอบกินไปก็คือจริงๆอ่ะลืมอัดกินไปคำแรกตรงเนี้ยใคร
เขาลืมกดอัด
อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงเลย
มิลลี่อะเหรอ
อืมมันมันกินแบบเสียเนื้อปูมากเธอมันมากเลยอะ
กินไปสิเขาจะแกะให้น้องชิ้นนี้ดูดิมันเยิ้มๆเลยอะ
อืมร้านมี Delivery ด้วยนะทุกคนไม่ต้องออกจากบ้านละ
อ่ะนี่ค่ะ
อาปาก เละเละเละ
อืม
เละ
อ่ะแล้วเธอ กลับต่างจังหวัดไปสองวันเงี้ย กลัวเขานอกลู่นอกทางบ้างไหม
ไม่อะ
ทำไมอ่ะ
ก็เห็นมือเธอเล่นเกม จริงก็ไม่ได้คิดถึงเขาหรอกเล่นแต่เกมสบายใจเฉิบ
อืมแต่ว่า
ไปแค่สองวันเอง แป๊บเดียวสองวันก็แป๊บเดียวเองอะ
แต่เราไม่เคยห่างกันมา
อืมวันแรกก็คือนอนไม่หลับอะ
เพราะว่าคิดถึงเขา
ไม่เพราะว่าปู่กล ปู่กลดังมาก อร่อยทุกคน ประมาณนี้แหละเนาะ
ครับ
ก็ เดี๋ยวฝากร้านให้หน่อยนะคะ เป็นร้านหนึ่งในร้านโปรดอีกแล้วกันเนาะ ก็คือร้านย่างแม่งนั่นแหละนะทุกคน
เป็นซีฟู้ดเดลิเวอรี่
ใช่ ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็สั่งได้เลย หรือว่าจะไปกินที่ร้านเขาก็ได้ มีหลายโปรโมชั่น มีหลายเซต มีหลายขนาด มีหลายเมนูเนาะ ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวให้นิวปักหมุดร้านไว้ให้นะคะ บอกเลยว่าตรงปกมากๆ ไม่ต้องไปค้นหาร้านที่ต้องแบบไปสุ่มเสี่ยงนะทุกคนนะ จะได้ไม่ต้องอารมณ์เสียนะ เพราะว่าโมเคยเป็นมาแล้วนะทุกคนนะ อันนี้ก็เลยมาบอกต่อทุกคนนะคะ อร่อยบอกต่อนะ เชื่อใจได้เลย ไม่อร่อยให้มาถีบหน้านิวเลย <laughs> ถีบแม่งเลย เออ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้โมกับนิวด้วยนะคะ
กับช่องมีนาว
มีนาวแล้วก็ครบ เจ็ดแสน ซับสไครบ์ แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว ครบ ตื่นมาแล้วเขาเห็น
อืม
ใช่
แล้วพอบอกว่าครบไปนะคนรีบไป
คิด
unsub ให้ไม่ครบ
อืม เมนูนี้ก็เลยเหมือนเป็นฉลองในตัวเลยนะคะ เจ็ดแสน ซับนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย